สวัสดีครับ
อันว่าบ่ถูกกันนะเว้ย
อ่า มื้อนี้เดี๋ยวผมสิพามา เก็บมูลไส้เดือน
มา
นะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ นะครับ
สามพันประสบกันมา
นี่ครับ เบิ่งนะครับ นี่เรื่องที่เราเห็นนี่มีแต่มูลไส้เดือนนะครับ
เรา กันโอ้ยมีความสุขไปฮอดมือตาย
เดี๋ยวสิพามา เก็บมูลไส้เดือน
นี่ว่ากู
ตัวนี้ครับ เครื่องมือเราอุปกรณ์การเก็บ
ไปสั่นฟังไป
แงะ ง่ายๆครับ เราก็ บ้านๆเลยนะครับ เอา เราก็หยิบไส้เดือน มูลไส้เดือนค้างไว้เทิงตะแกรงแล้วก็ อ่าเขย่านะครับ ที่ตกอยู่นี่ครับมีแต่มูลไส้เดือนนะครับ ที่เป็นเป็นเม็ดเล็กๆนี่ครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีของต้นไม้นะครับ นี่ เขย่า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  นะครับ แล้วก็ นะครับ บางตัวที่เราเห็นอยู่นี่เราก็คัดแยกไปครับ เพื่อ นำไปเลี้ยงต่อไปนะครับ อืมง่ายๆนะครับ ปุ๋ยออร์แกนิก
นะ
ตัวน้อยๆสิเราก็สามารถเอาไปเลี้ยงอีกนะครับ
แล้วว่าจอด
นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็
แล้วเวลาเท่าไหร่มา
สามารถ สั่งซื้อได้นะครับที่
อีกครึ่งชั่วโมงอยู่หรอก
เฟซหนุ่มนอนนานะครับ หรือทักเข้ามาในช่องหนุ่มนอนนา ชาแนล ได้นะครับ
เรื่องมันก็ไปตามกันแล้ว
ปุ๋ยอินทรีย์ชั้นดี
ผมว่าเหตุการณ์หรอกกันเมา
นี่ครับ ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอของหนุ่มนอนนา เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บ มูลไส้เดือนต่อไปนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับเนาะสวัสดีครับ